สวัสดีครับ วันนี้ทฤษฎีแพทย์จีนกับหมอขานนะครับ คราวนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการจำแนกโรคเป็นซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่สำคัญนะครับ คลิปคราวที่แล้วเรากล่าวถึงกลุ่มอาการของโรคร้อนคือกลุ่มหยางนะครับ วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรก ของกลุ่มเย็นโรคเย็นนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า โรคไท่หยินนะครับ ไท่ในภาษาจีนก็จะแปลว่า มากแปลว่าใหญ่นะครับนะครับหยินก็คือ เย็นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นโรคของความเย็นที่ที่จะเกิดขึ้นคือยินเท่ากับเป็นการ ความร้อนความเย็นกำเริบนั่นเองนะครับ แล้วโรคไท่หยินเนี่ยจะเกิดขึ้นกับอวัยวะ ม้ามม้ามนะครับ เมื่อความหนาวเย็นซึ่งเป็นสมุฏฐานภายนอกเข้าโจมตีร่างกายนะครับเข้าโจมตี เจียว ตอนกลาง ซันเจียวตอนกลางนะครับ ก็จะของคนป่วยที่อ่อนแอ โรคนี้เป็นโรคที่คนป่วยที่ป่วยเรื้อรังจะกำลังจะก้าวเข้าสู่การอาการป่วยเรื้อรังเบื้องต้นนะครับ หรือเกิดจากสมุฏฐานการรักษาโรคหยางทั้งสาม โรคหยางทั้งสามกล่าวที่ที่เราเรียนมาแล้วในคลิปก่อนๆนะครับไม่ได้ผลนะครับ ไม่ได้ประสิทธิภาพไม่ได้ผลในการรักษาก็จะเกิดอาการ ไข้หยินขึ้นทันทีนะครับ จึงมีอาการ ท้องโตนะครับ ท้องโตอาเจียนไม่อยากอาหาร อันนี้เป็นอาการที่ ระบุถึงอาการที่เกี่ยวข้องกับม้ามและกับเพาะอาหารนะครับ ไม่อยากอาหารท้องโตร่วมกับท้องร่วงนะครับและอาการปวด คนไข้จะชอบอุ่นนะครับชอบความอบอุ่นชอบอุ่นนะครับ แล้วก็ชอบการกด เมื่อกดท้องลงไปในจะรู้สึกสบายนะครับ กระหายน้ำ ลิ้นซีดฝ้าขาวชีพจรเต้นช้า นะครับ อาการไข้หยิน เป็นอาการ หยินหย่อน นะครับเราเข้าใจว่าหยินหย่อนหยินหย่อนก็คือ ความเย็นมันน้อยนะครับ ความชื้น เป็นอาการคือ มีสองอาการคือคือหยินหยินหย่อนแล้วก็ชื้นชื้นเย็น ที่ม้าม หมายถึงม้ามมีความเย็น มากขึ้นนะครับ ม้ามจะ ม้ามมีหน้าที่ในการให้การบำรุงชี่ กระเพาะอาหาร จะลดชี่ที่ผิดปกติ จะตรงข้ามกันม้ามกับม้ามกับกระเพาะจะทำงานตรงข้ามกันในในในโรคของไทหยินนะครับ ม้ามจะมีหน้าที่ในการลำเลียง อาหารและกระดูดซึมสารอาหาร เมื่อความเย็นกำเริบก็คือเมื่อความเย็น ในท้องในม้ามสูงขึ้นมากขึ้นนะครับ จึง ไปปิดกั้น ความชื้นนะความชื้นเย็นเนี่ย กั้นความชื้นเย็นไว้นะครับ จนมากระทบกับการดูดซึม อาหารให้เป็นผิดปกติ เพราะฉะนั้น ความชื้นความชื้นเย็นเนี่ยมันจะมาปิดกั้น นะครับ การดูดซึมสารอาหารในร่างกาย ต่อไปเกิดความผิดปกตินะครับ ต่อไปก็คือโรคเช่าหยิน โรคเช่าหยิน จะสัมพันธ์จะทำงานจะเกิดขึ้นกับอวัยวะไตนะครับ เมื่อร่างกายเราเมื่อร่างกายมีอาการหยางไม่เพียงพอ คือความร้อนไม่เพียงพอในร่างกายนั่นเองนะครับ หรือเกิดจากวิธีการรักษา ด้วยวิธีการขับเหงื่อที่รุนแรงเกินไป หมออาจจะใช้วิธีการรักษา ด้วยการขับเหงื่อแต่รุนแรงเกินไปจนทำให้คนไข้จนทำให้ทำลายไปทำลายหยางของร่างกาย ทำลายความอุ่นของร่างกายนั่นเองนะครับ เกิดอาการแปรสภาพของเช่าหยิน เป็นความร้อนและความเย็น ก็จะเกิดอาการแปรสภาพเป็นสองด้าน ทั้งความร้อนและความเย็นนะครับนี่มาขยายความ เรื่องของการแปรสภาพหยินเป็นความเย็นนะครับ มีอาการ กลัวความเย็น นะครับ แน่นอนว่าหยิน หยินเป็นหยิน คนไข้ก็จะไม่มีอาการกลัวกลัวเย็นเพราะมันเย็นอยู่แล้วนะครับก็จะสะดุ้งขึ้นมาอีกนะครับ นอนคู้ขา นอนก็จะคู้เข้าสะท้อนถึงต้องการความอบอุ่นความอุ่นนะครับ เฉื่อยชาคนไข้จะเฉื่อยชานะครับแขนขาเย็นนะแขนขายังเย็นอยู่นะครับ การอุจจาระก็จะถ่ายออกมาก็จะมีกากเศษอาหารไปด้วย มีอาการอาเจียนนะครับชอบดื่มน้ำอุ่น อันนี้สะท้อนถึงร่างกายเย็นนะครับก็จะชอบดื่มน้ำอุ่นปัสสาวะมากและก็ใส ลิ้นซีดฝ้าขาวนะครับเหล่านี้เป็นอาการระบุถึงอาการของ นะครับ หัวใจกับไต หยางหย่อน นะครับ ชี่หยางไม่สามารถเข้าไปให้ความอุ่นแก่ร่างกายได้เพราะฉะนั้นภายในร่างกายเนี่ย จะมีความจะมีหยางถูกปิดกั้นทำให้เกิดความเย็นสูงขึ้นนะครับเป็นอาการของ ชี่ไม่สามารถจะเข้าไปให้ความอุ่นแก่ร่างกายได้นะครับ ทีนี้การแปรสภาพ จากเช่าหยินเป็นร้อนเป็นอีกอาการหนึ่งที่ที่สำคัญจาก จากการแปรสภาพของ เช่าหยินนะครับ เกิดจากผลจากการกระทบของไตหยิน ไตหยินคือสารเหลว สารเหลวของไตนะครับ เกิดการขัดมาขัดขวางสารเหลวเข้าสู่หัวใจ จนไฟในร่างกายไฟในหัวใจทำงานมากเกินไปนะครับ คนไข้จึงมีอาการหงุดหงิด นอนไม่หลับ ปากคอแห้ง ปากคอแห้งนะครับ ลิ้น ลิ้นแดงเข้ม สีมันเมื่อดูลิ้นจะมีสีแดงเข้มนะครับ ชีพจรเต้นเร็วเป็นเส้น อันนี้คือลักษณะอาการของเช่าหยินที่แปรสภาพเป็นความร้อนนั่นเองนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้เข้าดูกิจกรรมใหม่ๆ หรือคลิปต่อไปให้ให้มากขึ้นขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ